แม่กับลูกเพิ่นหยอกกันครับพี่น้อง
จับมือหมอลำหน่อย
จับมือนางเอกสาว
จับมือหมอลำหน่อย
นางเอกสาว ชามิน ปริญญาดา แม่นบ่ล่ะลูก แม่นอยู่บ่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มบ่ ชามิน
อย่ามาเอิ้นอย่ามาเอิ้นเขาบ่อยากให้เอิ้นเขาไม่อยากให้เอิ้น
นางเอกสาวก็นอนดีแท้หวานางเอกน้อยนี่ นางเอกน้อยตื่นกลางคืนบาดนี้กลางคืนก็บ่ยอมนอน
ใหญ่ขึ้นนี่ขาวๆจั่งซี้เด้อ
โอ้ ขาวอยู่แล้วล่ะ ชามินตื่นยังลูก หิวนมยังลูก ตื่นมากินนมได้แล้ว ชามินเอ้ย ชามิน
อย่าเอิ้นห้ามเอิ้น
บื้ย บื้ยหน้า บื้ย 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 เฮ็ดหยังยิ้ม ยิ้ม <laughs> เฮ็ดอิหยังอีก หมอน้อยน้อยนี่แหม
เอาบิดบิดบิดจนแดง
ชามินเอ้ย ลืมตาหน่อยลูก ลืมตาหน่อยครับ ตื่นมากินนมได้แล้ว โอ้ นอนสั่นเข่า โอ้ หมอนี่ <laughs>
ว่ามันมันสิจะไปรู้ติว่าเป็นนม
วันตื่นก็คุมกิน แม่วันนี้นอนนำน้องอยู่บ่
นอน
ชามิน
ลบลบลบหยุด ศูนย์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  คือคือคือไป
อืม อยากนอนแรงแล้ว